สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่พี่เพื่อนเพื่อนน้องๆทุกๆคนนะครับพี่น้องครับ ผมลุงทัศน์ครับพบพี่น้องของเราในงวดวันที่หนึ่งกันยาหกแปด วันนี้ครับผมจะมานำเสนอครับเป็นดับบนทุกหลักตัดเจ็ดสูตร ก่อนหน้านี้ลงดับล่างทุกหลักตัดเจ็ดสูตรไปแล้วทีนี้จะเป็นดับบนทุกหลักตัดเจ็ดสูตร ก่อนที่จะรับชมพี่น้องครับถามข่าวนิดนึงครับ อ่ะ ใครได้ขึ้นรถไปเที่ยวลาวมั่ง ใครได้ไปเที่ยวมั่งครับ วันนี้ออกแล้วครับออก แปดเก้าเจ็ดหก สองตัวล่างออกแปดเก้าให้วิ่งที่แปดที่เจ็ดที่เก้าที่สามมา มาที่ แปดเก้าเจ็ดหก เข้าที่แปดเก้าล่าง นี้คือเน้นล่างที่ห้าแปดวิ่งห้ากับแปด ชุดแปดเก้านี้นะครับอ่ะเข้า ใครได้ขึ้นรถไปเที่ยวลาวคงจะได้กินขนมอ่ะ ถ้าใครได้ไปนำไปใช้ก็แสดงความดีใจด้วยโอเคพี่น้องครับ มาเข้าเรื่องเข้าราวของเราเลยทีนี้ ผมพาฟังคำเตือนแล้วรับชมพร้อมกันเลยดีกว่าเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ครับคลิปวิดีโอที่ผมกำลังนำเสนอนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาล และช่องของเราสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะ ด้วยความหวังดีจากลุงทัศน์สูตรเลขพารวยพี่น้องครับ มาฝากและเตือนและทีนี้ถึงตัวสูตรและวิธีทำเลย ก่อนจะทำให้ดูครับ ขอหนึ่งกำลังใจหนึ่งไลค์หน่อยครับ เพื่อ เป็นกำลังใจนะครับหรือใครจะกดติดตามด้วยยิ่งขอบพระคุณมาก มาเข้าเรื่องเลยครับ ผมวางไว้เจ็ดสูตรหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะอันนี้ผมทำไปแล้วนะครับแต่เนื่องด้วยวิดีโอไม่ผ่านผมเลยต้องได้มาอัดซ้ำเป็นรอบที่สามแล้วมันจะถูกหรือเปล่าพี่น้องสูตรนี้ ทำสามรอบแล้วอัพไม่ขึ้นไม่เห็นวิดีโอ นี้จะเป็นคลิปที่สามที่ผมลงมามาดูพี่น้องครับสูตรที่หนึ่งร้อยสิบบน ผมพาคำนวณจากหนึ่งสิงหามาใช้สิบหกสิงหานะ สูตรที่หนึ่งร้อยสิบบนบวกเก้า ร้อยสิบบนแปดบวกห้าเป็นสิบสาม สิบสามบวกเก้าเป็นยี่สิบสองได้วิ่งสอง เอ้ยดับสอง ร้อยสิบหน่วยครั้งที่หนึ่งบวกรหัสหนึ่ง ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ด ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกห้าได้สองบวกอีกหนึ่งได้สามดับสาม ร้อยที่หนึ่งบวกแปด ห้าบวกแปดเป็นสิบสามดับสาม สูตรที่สี่หน่วยที่หนึ่งบวกร้อยที่สองบวกเจ็ด หน่วยที่หนึ่งบวกร้อย ที่สอง ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกเจ็ดเป็นสิบสาม สามซ้ำกันสามสูตรเลยครับมาดูสูตรที่ห้า สิบหน่วยล่างบวกหน่วยที่สี่บวกรหัสห้า สิบหน่วยล่างห้าบวกศูนย์ได้ห้า หน่วยที่สี่ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองดับสอง สูตรที่หกร้อยสิบหน่วยที่สามบวกหนึ่ง แปดบวกเก้าได้เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดบวกอีกหนึ่งคงที่ได้เก้า สูตรสุดท้ายหน่วยบนบวกร้อยที่หนึ่งบวกหน่วยที่สี่บวกรหัสแปด หน่วยบนบวกหน่วยที่สี่ สองบวกสองเป็นสี่ ลืมร้อยล่างครับขออภัยหน่วยบนบวกร้อยที่หนึ่ง สองบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้ามาบวกแปดเป็นสิบเจ็ดดับเจ็ด ตัวนี้คือเลขดับตัวนี้คือเลขไม่ดับ เหลือ ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า หก แปด คำนวณหนึ่งสิงหาใช้สิบหกสิงหาออกเก้า เก้า สี่ แปด หก ห้า นี่ครับแปด หก ห้าตัวที่เหลือ ถูกครับ มาดูงวดปัจจุบันพี่น้องครับถ้าสูตรเดินต่อเราจะเห็น ในเลขที่เหลือนะอ่ะ สูตรที่หนึ่งครับร้อยสิบบนครับแปดบวกหกเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเก้าเป็นยี่สิบสามได้ดับสาม วันนี้จะนำไปใช้จริงนะครับ ร้อยสิบหน่วยที่หนึ่งบวกรหัสหนึ่ง หกบวกสองเป็นแปดบวกหนึ่งเป็นเก้า ดับเก้า สูตรที่สามร้อยครั้งที่หนึ่งบวกแปด หกบวกแปดเป็นสิบสี่ดับสี่ สูตรที่สี่ หน่วยที่หนึ่งบวกร้อยที่สองบวกเจ็ด หน่วยที่หนึ่งบวกร้อยที่สอง สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ดดับหนึ่ง สูตรที่ห้าครับ สิบหน่วยล่างบวกหน่วยที่สี่บวกรหัสห้า สิบหน่วยล่างหกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดมาบวกห้าเป็นยี่สิบสามดับสาม สูตรที่หกร้อยสิบหน่วยครั้งที่สามบวกหนึ่ง แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่เป็นสิบห้า สิบห้าบวกหนึ่งเป็นสิบหกดับหก สุดท้ายเลยครับหน่วยบนบวกร้อยที่หนึ่งบวกหน่วยที่สี่ หน่วยบนบวกร้อยที่หนึ่ง หกบวกห้าได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดมาบวกเก้าเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกรหัสแปดเป็นยี่สิบแปด นี่คือตัวเลขที่เหลือ พี่น้องครับสูตรแต่ละสูตรเดินยาวอยู่นะครับใครอยากรู้ให้ไปคำนวณย้อนดู ดับไปแล้วสามเก้าสี่หนึ่ง สามหกแปดตัวที่เหลือพี่น้องครับ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด นี้คือเลขที่เหลือจากดับ แล้วผมตั้งศูนย์ สอง ห้า เจ็ด ศูนย์ สอง ห้าตั้งไว้ จับชนหมดทุกตัวศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า ห้า สอง สอง เจ็ด เจ็ด สอง และก็ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง ได้สิบสองหางพี่น้องครับ แล้วทีนี้ ตัวที่เหลือสี่ตัวถ้ามาวินเป็นชุดโต๊ดได้ ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า เจ็ดและสอง ห้า เจ็ด วินได้สี่หาง อันนี้มาจากไหนครับตัวเด่นนี้ เด่นนี้ผมมาตัดจากแต้มสามตัวบนพี่น้องครับ <coughs> เดี๋ยวผมดูแต้มสามตัวบนครับ นี่ครับแต้มสามตัวบนพี่น้องครับ วิธีทำแต้มสามตัวบนครับสองคูณแสนบวกร้อยที่สองบวกรหัสศูนย์สองหนึ่ง สองคูณห้าเป็นสิบได้ศูนย์มาใส่หลักร้อยครั้งที่สองศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สามบวกหนึ่งได้สี่บวกหนึ่งได้ห้า ได้แต้มหนึ่งสามสี่ห้าออกอะไรครับออกสามเก้าสอง สามเก้าสองบวกกันเป็นสิบสี่เข้าแต้มสี่ สองคูณห้าเป็นสิบได้ศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สองบวกหนึ่งได้สามบวกหนึ่งได้สี่ แต้มสามตัวบนคือแต้มศูนย์แต้มสองแต้มสามแต้มสี่ออกอะไรครับ ออกสองสี่หก บวกกันเป็นสิบสองเข้าแต้มสอง ต่อเลยครับ สองคูณเก้าเป็นสิบแปดบวกหนึ่งเป็นสิบเก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสองบวกหนึ่งเป็นสาม แต้มสามตัวบนคือเก้าหนึ่งสองสามออกเลยครับออกสามสองสี่สามสองสี่บวกกันเป็นเก้าเข้าแต้มเก้า งวดต่อมาครับสองคูณสองเป็นสี่เอาสี่มาบวกหนึ่งเป็นห้า บวกสองเป็นเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดบวกหนึ่งเป็นเก้า แต้มสามตัวบนงวดนี้คือห้าเจ็ดแปดเก้าออกเลยครับออกแปดห้าสอง แปดห้าสองบวกกันเป็นสิบห้าเข้าแต้มห้า งวดต่อมาเลยครับสองคูณแปดเป็นสิบหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด บวกสองเป็นเก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่ง แต้มสามตัวบนงวดต่อไปคือเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งออกเลยครับ ออก แปด หก ห้า บวกกันเป็นสิบเก้าเข้าแต้มเก้าพี่น้องครับ แล้วทีนี้มาถึงงวดปัจจุบันพี่น้องครับถ้าสูตรเดินต่อเราจะเห็นศูนย์ สอง สาม สี่นี่คือแต้มสามตัวบนมาจากไหนสองคูณเก้าเป็นสิบแปด แปดบวกสองเป็นสิบ สิบบวกรหัสสองได้สองบวกหนึ่งได้สามบวกหนึ่งได้สี่ ศูนย์ สอง สาม สี่ มาถ้าศูนย์ สอง สาม สี่มา จะมาชนชุดนี้ แต้มศูนย์ ไม่มีแต้มศูนย์นะครับแต้มสอง ศูนย์ ห้า เจ็ดเข้าที่แต้มสอง ต่อไปเป็นแต้มสาม แต้มเจ็ดแต้มเก้าแต้มสองแต้มสี่ไม่มีแต้มสามครับต่อไปแต้มสี่ แต้มเจ็ดแต้มเก้าแต้มสอง สองห้าเจ็ดเข้าแต้มสี่ครับสรุปแต้มสองกับแต้มสี่ในนี้ อ่ะมันได้แบบนี้ครับ มันจะมาไหมผมก็ไม่อาจที่จะบอกได้ ถ้าพี่น้องจะนำไปใช้ขอให้คิดให้รอบคอบนะครับผมมีหน้าที่ เอาข้อมูลบวกลบคูณหารมาให้พี่น้องดู ส่วนจะใช้ไม่ใช้อยู่ที่พี่น้องและ ถ้าพี่น้อง ดูและชอบเหมือนกับผมที่ทำไว้ค่อยนำไปใช้นี้คือคำเตือน ถ้าสูตรเดินต่อเราจะถูกในชุดนี้แน่นอนและชุดนี้แน่นอนถ้าสูตรเดินต่อนะครับ ในเจ็ดสูตรนี้ผิดสูตรใดสูตรหนึ่งเราจะผิดหมดทันทีนะเราผิดหมดทันทีเลยเข้าใจตรงนี้ด้วยครับ โอเคนะครับมาพี่น้องครับท้ายสุดแล้วแหละ ก่อนจะจากกันผมลุงทัศน์สูตรเลขพารวยขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคน ขอบพระคุณมากๆครับที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยดีตลอดมา วันนี้ขอให้โชคดีนะครับขอให้เข้าสองตัวตรงๆและสามตัวตรงๆทริปนี้วันนี้สวัสดีครับ